เชื้อชาติแฮงอย่าเหม็นสาบกุยกัน บัดยามตกทุกข์ได้ยากมายังสิได้พึ่งพา สวัสดีครับ สวัสดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อใหญ่เอ่นพาเลาะนะครับ มื้อนี้สิพามาเบิ่งถนนเส้นทางหมายเลข12นะครับ กาฬสินธุ์มุกดาหารนะครับ ระยะทาง 130 กิโลนะครับ ก่อนสิเข้ากาฬสินธุ์นะครับ ตรงมาเลยออกจากยางตลาดมานะครับ เลี้ยวซ้ายไปกาฬสินธุ์ตรงไปมุกดาหารนะครับผม เส้นทางกาฬสินธุ์มุกดาหารระยะทาง300ขออภัยครับ130 กิโลครับนะครับ เป็นถนนหมายเลข12นะครับ เอาง่ายๆกับถนนยุทธศาสตร์นะครับ ซึ่งตัดผ่านไปสะพานข้ามลาวนะครับ มุกดาหารนะครับ สะหวันนะเขตบ่ครับฝั่งนั้นนะ เปิดใส่มารถเติบแล้วครับ ก็สิได้ตัดลงเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ เพราะว่ามันยาวนะครับ 130 กิโลเมตรนะครับ ถนนแล่นง่ายครับ ทางตรงก็สิมีทางแยกไปตัดลงอำเภอแต่ละอำเภอกับผ่านกำมะลาไสยนะครับ กาฬสินธุ์นะครับ ดอนจานอย่างเงี้ยครับ กุดชิ นามนครับเลี้ยวลงได้เบิดครับ ก็จะเป็นถนน ถ้าแม่นเส้นกลางนะครับฝั่งทางนั้นก็จะเป็นกาฬสินธุ์อ้อมไปทางกุดชิไปทาง อันนั้นนะครับ ฝั่งทางทิศใต้ก็สิไปเป็นถนนเส้นร้อยเอ็ดไปพุ่นนะครับ บ่ต้องย้านหลงครับถ้าแล่นเส้นนี้นะครับ ออกจากยางตลาดออกจากขอนแก่นแล่นตรงอย่างเดียวแล้วครับ จุดเริ่มต้นก็สิมาอยู่ ก่อนสิเข้ากาฬสินธุ์นะครับมีป้ายบอกครับ ชัดเจนนะครับ ไปทางมุกดาหารนครพนมได้เบิดครับ ร้านค้าร้านรวงช่วงนี้ก็ยังมีนะครับ แต่ว่าถ้าเตลิดไปทาง ไปปลายทางเนี่ยก็สิบ่ค่อยมีนะครับเพราะมันตัดป่าตัดดงไปความเจริญยังบ่ทันเข้า มาฮอดนะครับ สำหรับเส้นทางนี้ผู้ใดรู้ก็ แนะนำเพิ่มเติมนะครับถ้าผมอธิบาย ขาดตกบกพร่องครับถ้าสำหรับผู้ใดบ่ทันรู้ก็ตามมาเลยครับกาฬสินธุ์มุกดาหารนะ ทะลุ ชน สะพาน ข้ามลาว สะพานไทยลาวนะครับ มุกดาหารสะหวันนะเขต ชนถนน เลียบแม่น้ำโขงนะครับ วันนี้ท้องฟ้าก็แจ่มใสแน่นะครับ หลังจากพายุฤดูร้อนออกไปแล้วครับ ก็สิตัดคลิปจัก15 นาที20 นาทีนะครับเพราะว่ามัน ยาวหลายก็บ่มีผู้เบิ่งนะครับ เอาสรุปนะครับต้นทาง กลางทางนะครับปลายทางเลยนะครับ เพราะมันเป็นถนนเส้นตรงนะครับ ถนนหมายเลข12 ตอนนี้ก็7 โมงเช้านะ นี่ก็จะเป็นแยกซ้ายไปก็จะเป็นเข้าเมืองกาฬสินธุ์นะครับ ถ้าไปขวาก็เป็นกมลาไสยนะครับ จังหารร้อยเอ็ดนะครับเส้นนี้ อาจจะมีเสียงฮ้องตีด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 นะครับเพราะ ลงเนิน เป็นระบบเสียงจับความเร็วของ GPS นะครับถ้าเกิน70มันสิฮ้องนะครับ อันนี้ก็เป็น กล้องจับพฤติกรรมการขับรถครับ ถนน HA ถนนถ้าเป็นของอาเซียนก็ หมายเลข16นะครับ AH 16ครับ ครับเดี๋ยวไปพ้อกัน กลางทางนะครับ เพราะว่าระยะทางมันไกลนะครับย้านคลิปมันยาวนะครับผม สวัสดีครับ